วันนี้ผมมาสาธิตบางคนก็เข้าใจ FC เข้าใจละบางคนก็ยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะผสมปุ๋ยยังไงปุ๋ยไอ้สูตรไหนเป็นยังไงก็วันนี้ก็จะเอามาพูดคุยกันด้วยต้องใส่ยังไงและผสมกันยังไงถ้าเกิดว่าสมมติว่าดินมันไม่พร้อมทำยังไง ก็ไม่เป็นไรพี่น้องพี่น้องก็สามารถที่จะผสมทิ้งไว้เลยเพื่อที่ปุ๋ยในตัวปุ๋ยสูตรของปุ๋ยเองเนี่ยมันจะผสมผสานเข้าด้วยกันสูตรที่เราใช้นะครับคือเราใช้15 15 3ตัวนะครับ ก็สูตรเสมอนี่แหละแต่จริงๆแล้วเราจะให้พี่น้องใช้แม่ปุ๋ยมารวมกันมียูเรียมีแดบมีมอฟ3ตัวมารวมกันทั้งกิโลได้ไหมก็ได้แต่ว่าเกรงว่าพี่น้องเนี่ยจะไม่สะดวกเนาะแล้วก็พื้นฐานก็ยังไม่แน่นถ้าอย่างนั้นก็คือระบบของผู้จัดการมันเอาที่ง่ายๆแล้วก็ได้ผลแล้วก็หาซื้อได้ก็คือใช้ปุ๋ย15 15ตายี่ห้อไหนก็ได้ที่พี่น้องคิดว่าสมควรแล้วก็มีอยู่ในท้องถิ่นไม่งั้นเดี๋ยวจะต้องไปหายี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้ไม่มีขายโอ้ไม่ใช่พี่น้องเอาสูตรเราก็ใช้สูตร15 15 15เนาะแล้วก็ผสมกับ0 0 60พี่น้องครับอย่าไปใช้ปุ๋ยสูตรเดียวนะฮะอย่างต้องการเร่งหัวเนี่ยไปใช้0 0 60อย่างนี้ไม่ได้นะพี่น้องนะมันน็อกนะพี่น้องมันก็เหมือนว่าเรารู้ว่าเนื้อเนี่ยโอ้โหมันเป็นโปรตีนโอ้โหอยากจะให้ร่างกายแข็งแรงมีกล้ามเนื้อต้องกินโปรตีนเยอะๆเป็นไงครับลอกกินเนื้อเป็นก้อนมันกินไม่ได้นะครับพี่น้องก่อนที่เนื้อมันจะกินได้มันต้องมาปรุงก่อนโดยการที่เอาไปย่างไฟต้องมีไฟเนาะมีน้ำจิ้มมันถึงจะกินได้หรือเอาไปต้มมันต้องมีเรื่องของน้ำดังนั้นแล้วเนี่ยต้องใช้ปุ๋ยผสมกันนะเพราะว่าตัวหน้าเนี่ยนะฮะก็คือ N นะฮะ มันมีส่วนของเรื่องของการนำพาพวกสารอาหารเข้าสู่ลำต้นนั่นคือการเจริญเติบโตของไนโตรเจนแต่การเจริญเติบโตของไนโตรเจนเนี่ยเราไม่ให้เยอะถ้ามันเยอะเกินไปช่วงนี้เป็นหน้าฝนมันจะโตก้าวกระโดดแล้วโครงสร้างมันจะเปลี่ยนมันจะไม่ลงหัว 2 ตัวกลางนี่เรื่องระบบรากดูดซับอยู่แล้วล่ะแต่ถ้าเราให้ตัวกลางมากไปปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นรากฝอยทั้งหมด <laughs> มันจะไม่เป็นรากหัวตัวท้าย นั่นคือเรื่องของการขยายหัวการสะสมแป้งแต่ถ้าเราไปให้ตัวท้ายอย่างเดียวเลยมันจะไปสะสมแป้งขยายหัวอย่างเดียวได้ไหมได้แต่ว่ามันไม่มีการดูดซับเห็นไหมฮะมันก็เหมือนว่าเราเอาเนื้อมาไว้ที่หน้าเจ้าเอกเนาะ
ครับ
แล้วก็มัดแขนมัดมือทุกอย่างเลยมันล่ออย่างเงี้ยเป็นไงกินได้ไหม
<laughs> ไม่ได้ครับ
กินได้ อย่างไงมันก็เหมือนที่เขาเล่าเรื่องตลกที่ว่าครอบครัวประหยัดใช่ไหมเอาปลาทูมัดห้อยไว้
ครับ
แล้วก็กินข้าวกินข้าวอะไรปลาทูไม่ได้กินข้าวปลาทูครับมองปลาทูกินข้าวนะมันก็จะเป็นงั้นทีนี้ปุ๋ยในท้องตลาดทั่วไปนะครับพี่น้องมันก็จะมีแค่3ตัวที่เขาเขียนไว้
มาดู
N นะไหม0 <laughs> มีเหมือนกันแต่เป็น0ฟอสฟอรัสมีเหมือนกันแต่0โพแทสเซียมมีเหมือนกัน 60% นะถุงเนี้ยมี 60% เป็นโพแทสเซียมอย่างเดียวก็กลายเป็นว่าวันนี้เค็มเลยเกลือล้วนๆถ้าเปรียบเสมือนคือตัวหน้าเนี่ยนะ
ครับ
N เนี่ยคือข้าวฟอสฟอรัสเนี่ยคือน้ำโพแทสเซียมเนี่ยคืออะไรคือเกลือวันนี้แม่ซัดเกลืออย่างเดียวเลย <laughs> ตายทำงานหนักเลยนะฮะแต่ถ้ามาดูตรงนี้นี่ N เท่าไหร่นี่มีข้าวอยู่ 15% เนาะมีน้ำอยู่ 15% มีเกลืออยู่ 15% และมีอะไรมีแคลเซียม 3% เห็นไหมบอกถึงอะไรครับแคลเซียมนะครับมันจะเป็นตัวที่ดึงให้พวก3ตัวเนี่ยเข้าไปสู่ผนังเซลล์ได้เร็วขึ้นแต่เอานะครับ มันก็กลายเป็นมีอะไรวันนี้มีเรื่องของข้าว น้ำเกลือและก็มีเนื้อมีหมูอยู่3ขีดพอไหม
ไม่พอ
ไม่พอวันนี้ถ้ามีน้ำจิ้มอ่ะ
ครับ
มีผลไม้อ่ะ
อร่อย
มีแกงเขียวหวานด้วย
ครับ
มีแตงโมตัวนี้ลูกทุเรียนกำลังออกไปไงนี่ไงหรือว่าเกิดมากินให้แกงทุเรียนอย่างเดียวเนี่ยถ้าผมเปรียบเทียบเงี้ยพี่น้องจะเห็นเลยว่าจริงๆแล้วเราใช้ปุ๋ยมาผิดตลอดชีวิต
ใช่ครับ <laughs>
เราเข้าใจว่านี่ก็ใส่แล้วไงปุ๋ยถามว่าเกลือเนี่ยหรือว่าน้ำปลาเนี่ยเป็นอาหารไหมเป็นแต่ถามว่ากินมากเป็นยังไงเค็ม
เป็น เค็ม
กินแทนข้าวได้ไหม
ไม่ได้
ได้แต่ไม่ดี
แต่ครับ
น้ำเป็นอาหารไหม
เป็น
กินแทนข้าวได้ไหมได้แต่กินน้ำอย่างเดียวได้ไหม
ได้ ไม่ได้
ได้แต่ไม่ดี
ได้ครับ
ข้าวคืออาหารหลักใช่ไหม
ครับ
กินข้าวอย่างเดียวได้ใช่ไหม
ได้
แต่กินอย่างเดียว ได้แต่ไม่ดี
ครับ
หลักการเดียวกันพี่น้องหลักการเดียวกันดังนั้นเดี๋ยวเราก็จะเอาไอ้ตัวเนี้ยผสมกันวิธีครับพี่น้องจะเอาตัวไหนลงก่อนก็ได้ นี่ แล้วถ้าเกิดว่า ผู้การครับ ผมไม่มีกระบะที่ผสมอย่างเงี้ยไม่มีเลยทำไงครับพี่น้องเอาอย่างนี้แหละ ผสมอย่างนี้เลยเอากวาดออกแล้วก็ผสมอย่างนี้เลยปุ๊บปั๊บแล้วมันก็ดินเนี่ยนะพี่น้องดินนี่ก็คือฟิลเลอร์ไอ้นี่ก็มีฟิลเลอร์นะไอ้นี่ก็มีฟิลเลอร์นะเห็นไหมฮะมันมีแค่ปุ๋ย 60% เองอีก 40% ก็คือฟิลเลอร์ฟิลเลอร์ในภาษาอังกฤษโอ้โหอะไรวะเป็นปุ๋ยตัวใหม่แล้วไม่ใช่ก็คือสารเติมเต็มไงเนี่ยนี่ก็คือฟิลเลอร์เท่านั้นแหละนะก็คือดินหินทรายนั่นแหละก็คือสารเติมเต็มทำให้หนึ่งถุงเนี้ยมีน้ำหนัก 100% ตัวปุ๋ย 60 กิโลอีก 40 กิโลคือสารเติมเต็มหรือเรียกภาษาอังกฤษเรียกฟิลเลอร์ใส่ฟิลเลอร์เข้าไปเนาะพวกเรานี่อะไรก็เลยที่มันเป็นภาษาอังกฤษดูแพง นะดูแพงแต่ถ้าผู้การบอกว่าใส่โพแทสเซียม 60 โลโต้แล้วอีก 40 โลผู้การใส่หินทรายก็ได้ให้มันหนักๆรวมแล้ว100 โล ตามมาตรฐานของกรมวิชาการเข้าเป็นไงครับโอ้โหเฮ้ยความรู้สึกไม่ค่อยดี เฮ้ยโต้เปลี่ยนใหม่ใส่ฟิลเลอร์น่า โอเคจัดไปแล้วก็ทำไมถึงต้องเป็น power mix เราก็มาคุยเรื่อง power mix ขายของพี่น้องขายของบางคน คุณขายอะไร ขายระบบพี่น้องขายระบบนี่จะขายของแล้วนะนี่ก็ใช้ power mix ใส่เข้าไป mix นี่คืออะไรครับ mix คือธาตุรองธาตุเสริมเพราะอะไรครับเพราะเรามีธาตุหลักแล้วไอ้นี่คืออะไรผงชูรสนี่คือผงชูรสและที่สำคัญข้อดีของผงชูรสตัวนี้คือไปเคลือบปุ๋ยหน่อยนะไปเคลือบปุ๋ยหน่อยไหมเคลือบปุ๋ยอันนี้คือปุ๋ยธรรมดาเนาะหลังจากที่เราเอาผงชูรสเข้าไปฟลุ๊บนี่มันก็เป็นอย่างนี้เห็นไหมมันก็เคลือบไว้เวลาไปหว่านนะไปหว่านปุ๊บในเมื่ออากาศแห้งแล้งอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่เลยระเหยระเหยถ้าเลยระเหยเลยมันก็น้อยมากมันทำให้ปุ๋ยเนี่ยสามารถลงไปในดินเนี่ยถึง 80% แต่ถ้าเราใช้เพียวๆอย่างนี้เลยเนาะอย่างนี้เลยไปหว่านปั๊บ เป็นไงครับจ้างมาแล้วคนงานน่ะนึกว่าฝนตกแล้วฝนไม่ตกเป็นไงครับเหลือไม่ถึง 5% แต่ถ้าใช้ระบบเนี้ย 80% นะ1ประหยัดปุ๋ยนะประหยัดปุ๋ยทำให้ปุ๋ยถึงพืชได้ถึง 80% 2 ไอตัวนี้มีอะไรมีแค่ NPK คือข้าวน้ำเกลือเนาะไอนี่มีอะไรมีกุ้งหอยปูปลาหมูแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆนะผลไม้รากไม้ แร่ธาตุนี่คือแร่ธาตุที่เป็นรองและเสริมและเป็นสารเคลือบปุ๋ยด้วยอันนี้คือประโยชน์มันทำให้อาหารจานนี้ที่เราจะปรุงให้น้องมันกินอ่ะอร่อยและเก็บไว้นานเนาะเก็บไว้นานมีตู้เย็นเป็นของตัวเองนะกินหมดใส่ตู้เย็นไว้นะถ้าอยากกินโต้ทำไงเอามาอุ่นกินฟัดเลยนะนี่คือแกงถุงโอเคจัดไป แล้วก็อย่างนั้น ถ้าจะให้ดีทำไงครับก็ผสมทิ้งไว้สักอาทิตย์หรือสัก1เดือนหรือสัก2เดือนแต่ถ้าใครดูคลิปอ้อยวันนั้นผมผสมข้ามปีตั้งแต่ปีที่แล้วมันเหลือเนาะเองเนาะมันยังใช้ได้อยู่ยูเรียมันยังไม่อันนี้เลยนะฮะเห็นไหมครับนี่ขนาดพี่น้องไปซื้อปุ๋ยในท้องตลาดมาเห็นไหมฮะแสดงว่าจุดนี้ไม่มีใครใช้เกิดการแข็งตัวเพราะเกิดการแข็งตัวนี่ปุ๊บปุ๋ยเนี่ยมันจะระเหิดระเหยถ้าไปวางกับพื้นปูน แร่ธาตุมันก็จะเสื่อมนะอันนี้เรากันแร่ธาตุเสื่อมไงพี่น้องเนี่ยแร่ธาตุเสื่อมนะทีนี้ ใช้ค้อนทุบเลยใช้ ด้ามจอบทุบอะไรก็ได้ ทุบ โต๊ะทุบทุบทุบเลย นั่นแหละ เอาหัวทุบเลย อย่างเงี้ยเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยอย่าทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก ระดับผู้การระบบผู้การคือทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายนะ นะ อันนี้คือจบอิเล็กมาครับพี่น้อง โตโต้นะครับแล้วเราก็ ลงตะข่ายไว้หน้าบ้านเนาะ
ครับ
เช้ามาติดเลยพี่น้อง <laughs> ติดโต้ ไหนจบนะโต้ การยืนดูก็ได้ความรู้แบบยืนดู นะ การยืนแล้วช่วยเขาทำ ไปเงี้ยเห็นไหม ไปเงี้ย ด้วยกันเนี่ยเห็นไหม ค่อยๆค่อยๆไม่รู้ให้ถาม ไม่แน่ใจอย่าทำไม่เป็นใช่ไหมต้องฝึกนะ ถ้ามีอคติแล้วจงอยู่ทำงานต่อเมื่องานนั้นเสร็จสมบูรณ์แบบเท่านั้น โอเคทักทายพี่น้องเอาบ้ามาทาง Facebook
เกษตรบ่าวอาจารย์ครับมันอายุครบ2 เดือนแล้วใส่ปุ๋ยไม่ได้ครับฝนไม่ตกจะเป็นอะไรไหมครับ
นี่แหละบ่าวคลิปนี้จะตอบบ่าวเลยนั่นคือเราผสมไว้ก่อนเลยบ่าวมันครบเวลาละจริงๆครบตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วแต่นี้อาทิตย์ที่แล้วผมติดภารกิจนะครับก็เลยไม่ได้มาไลฟ์ให้พี่น้องดูวันนี้ไลฟ์สดให้พี่น้องดูแล้วก็เตรียมปุ๋ยไว้ถ้าตกมาตอนไหนจัดไปตอนนั้นนะอันนี้เราก็บอกให้เขา น้ำลายสอก่อนว่าเฮ้ย ได้กินแน่เดี๋ยวไม่ให้แล้วนะแต่รออีกแป๊บนะรออีกแป๊บรอให้ถึงเวลานะรอให้ถึงเวลาเราก็จะจัดให้
คุณเกษตรพอเพียงนะคะผมใส่ปุ๋ยอินทรีย์รวมอีกสูตรรวมมิตรครับ
ถ้า ท่านใช้ปุ๋ยอินทรีย์มาใช้กับมันสำปะหลังในช่วงที่ไม่ใช่รองพื้นเนี่ยนะหรือว่าเราปรับปรุงดินผมไม่แนะนำนะครับเนื่องจากว่าตัวในปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมันจะมีพวกไนโตรเจนค่อนข้างสูงนะครับค่อนข้างสูงเพราะว่าพวกขี้กุ้งขี้ไก่ซักพวกคำว่าอินทรีย์นะมันจะสูงพอสูงปุ๊บมันจะขึ้นต้นมันจะไม่ลงหัวนะครับต้องบอกก่อนนะครับนะต้องบอกก่อนระบบของผมนี่ผมไม่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เลยนะ ผมจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์ขี้ไก่ขี้วัวขี้หมูเนี่ยรองพื้นหรือว่าปรับปรุงดิน แต่งดินจะเรียกอะไรก็เหมือนกันนะครับครั้งเดียวแล้วก็อัด cassava เข้าไป 3-5 กระสอบครั้งแรกแล้วก็จบเลยจากนั้นไม่มีเลยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นต้นนะพี่น้องนะต้องบอกก่อนนะต้องบอกก่อนแล้วอย่าบอกระบบผู้จัดการมันไม่มีหัวเลยหัวเล็กมีแต่ต้นไม่มีหัวไม่ได้นะฮะไม่ใช่ระบบของผมนะดังนั้นพี่น้อง ต้องเข้าใจครับว่าอินทรีย์คืออะไรเคมีคืออะไรปุ๋ยเคมีอันนี้คือปุ๋ยเคมีปุ๋ยเคมีหมายถึงอะไรปุ๋ยเคมีหมายถึงปุ๋ยที่สำเร็จรูปถ้าแปลเป็นภาษาบ้านๆหรือภาษาพวกเรานี่คือแกงถุงแม่บ้านกำลังไปเก็บมะเขืออยู่หิวข้าวทำไงครับแกะแกงเขียวหวานผสมข้าวยัดปากเลยกินเลยแต่ส่วนของแม่บ้านกำลังต้มอยู่เดี๋ยวไว้กินตอนเที่ยงนั่นคือปุ๋ยอินทรีย์มันช้ามันกินไม่ทันเราหิวแล้วดังนั้นแล้วแกงถุงเนี่ยไม่น่ากลัวพี่น้องคือปุ๋ยเคมีไม่น่ากลัวแต่ที่น่ากลัวคือสารเคมีนะแต่เผอิญว่ามันชื่อคล้ายๆกันนะมีเคมีเหมือนกันแต่มันต้องว่าถ้ามีคำว่าสารเคมีอยู่ข้างหน้าให้กลัวให้ระวังการใช้แต่ปุ๋ยเคมีเนี่ยมันแค่กรดนะมันสกัดมาจากฟอสซิลหรือหินกลุ่มหินแล้วก็สกัดมาแล้วได้มากที่สุดในกลุ่มของน้ำมันนะมันจะได้เยอะพอมันได้เยอะปุ๊บเนี่ยมันก็มีขายได้เยอะขึ้นเพราะว่ามันจะมีแร่ธาตุหลักคือ NPK มากที่สุดส่วนพวกรองและเสริมเนี่ยมันต้องสกัดค่อนข้างจะยากนะค่อนข้างจะยากอีกนิดนึงดังนั้นมันกินน้อยก็จริงแต่ว่ามันต้องมีด้วยต้องเข้าใจเรื่องปุ๋ยนะพี่น้องนะไม่งั้นเนี่ยสับสนนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ YouTube เรามีเจ้าสำนักเกิดขึ้นเยอะมากเลยโอ้โหพอๆกับร่างทรงอะตอนนี้นะโอ้โหผมไม่รู้ว่าสำนักไหนเป็นสำนักไหนนะบางครั้งเป็นเจ้าสำนักมาถามนู่นนั่นนี่บอกผมบอกทาง แอดมินไม่ต้องไปตอบเป็นเจ้าสำนักต้องรู้ดิมาถามหาทางนั้น FC ผู้จัดการมันนะไม่รู้จักผู้จัดการมันก็ไม่ต้องตอบแล้วทุกคนต้องดูคลิปผมทุกคนต้องรู้โปรไฟล์ผมไม่ใช่มาถามนู่นถามนี่ไม่ใช่นะฮะไม่ใช่อันนั้นคือพวกเจ้าสำนักพวกร่างทรงไม่เอาไม่คบพวกร่างทรง นะ
แล้วหลังจากที่เราผสมเสร็จแล้วเราก็
มันใช้ไม่ได้เนื่องจากอะไรครับบ่าวดูอย่างนี้ครับนี่ฝนไม่ตกเนาะฝนตกเหมือนกัน ตกที่เราไม่พร้อมแต่ความชื้นมันยังไม่พอเก็บปุ๋ยไว้ในถุงเหมือนเดิมเก็บไว้ผสมเสร็จเก็บไว้ก่อนนี่เราก็มาดูเราก็มาเปิดดูซิความชื้นพอไหมไม่พอเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะอันนี้คือ2 เดือนแล้วอยากจะรู้ว่ามันพร้อมจะกินปุ๋ยอย่างนี้มันแตกหม้อข้าวหม้อแกงแล้วเนี่ยมันแตกหม้อข้าวหม้อแกงเนี่ย ระบบของผู้การมันนี่คือลายเส้นนะนี่คือลายเส้นหรือโลโก้นี่ นี่คือลายเส้นถ้าลักษณะเงี้ยพืชมันพร้อมที่จะกินแล้วนี่คือรากฝอยมันแตกพร้อมละพร้อมที่จะกินเพียงแต่ว่าจังหวะฝนมันยังไม่มาฝนมันมาวันนั้นมันไม่ทัน <laughs> มันเลยเจินเนาะนี่เขาเรียกว่าเจินนะเจินไปนิดนึง นี่ขนาดเฝ้าอยู่นี่ยังเจินไปน้องเพราะว่าเอกต้องรอรับคำสั่งนะเอกก็ไม่กล้าแล้วก็ไม่เป็นไรแล้วอีกอย่างเนี่ยถ้าเอกเขาใส่ปุ๊บมันก็จะไม่มีเขาเรียกว่าการถ่ายทำหรือว่าไลฟ์ให้พี่น้องเห็นไงเราต้องการให้พี่น้องเห็นเพราะนี่คือแปลงเรียนรู้พร้อมกันทั้งประเทศดูจากโครงสร้างปีนี้ก็เป็นที่น่าพอใจข้อทีมากนะทีเอาทีชอบมากนะแล้วอันนี้ก็เริ่มแตกนะถ้าสำหรับคนที่ดูเรื่องของสายพันธุ์มันกับผมนะครับอันนี้แตกไหมอันนี้ไม่แตกเนาะตีว่า2 เดือนครึ่งก็แล้วกัน2 เดือน14 วันเหมือนกันปลูกวันเดียวกันเนาะรดน้ำเวลาเดียวกันทุกอย่างเวลาเดียวกันอันนี้นะครับอันนี้ผมให้ระบบของผู้จัดการมันในอุดมคตินะฮะพี่น้องดูนะอันนี้ไม่แตกนะฮะอันนี้ไม่แตกอันนี้แตกแล้ว2กิ่ง แต่อันนี้แตก3เห็นไหมอันนี้แตก3พี่น้องครับ พี่น้องทำผูกข้อไม้ข้อมือมั่นหมายกันไว้ก่อนเลยนี่คือพันธุ์ที่เราจะเอาไปทำพันธุ์ปีต่อไปคือตัวนี้ก็จะกลายเป็น2008ซูเปอร์นั่นคือที่ผมต้องการให้เป็นพุ่มแจ้พุ่มที่มันจะคุมหญ้าเลยเราจะใช้ลักษณะอุดมคติในระบบของเราไม่ว่าจะเป็นพันธุ์อะไรต้องแตกอย่างนี้อันนี้แหละที่เราจะเอาไปเป็นพุ่มแจ้พุ่มเตี้ยที่เราจะทำพันธุ์ต่อไปอันนี้นะอันนี้เราไม่เอาแต่เราจะคัดอันนี้อย่างเดียวนะ เราคัดไว้แต่ถ้าว่าอันไหนที่ว่ามันนิ่งมันจะพร้อมกันเลยมันจะแตกพร้อมกันหมดทั้ง3อันเลยอันไหนที่มันยังไม่นิ่งเราก็ไม่เอาเราคัดนี้ไว้เราคัดนี้ไว้นะฮะอันนี้ก็คือเป็นหลักเทคนิคที่เราจะมาบอกเฉพาะ FC สายตรงหรือ FC ที่ติดตามงานเราเท่านั้น
คุณหวานใจ Power Mix ถุงเท่าไหร่ครับ
350ครับต้องซื้อ2ถุงครับถึงจะจัดส่งฟรีได้ครับโอนมาวันนี้700นะครับถึง
ถุงเดียวก็ได้ค่ะ แต่มันจะเสียค่าจัดส่งเนาะ
แต่ถ้าถุงเดียวเนี่ยมันจะต้องเสียค่าจัดส่ง50 บาทก็ต้องโอนมา400มันหนักพี่น้องอันหนักนะ
เพราะมันหนัก มัน 5 กิโลนะคะพี่น้อง
ก็คือ 1ถุงผสมตามนั้นเลยตามที่เราสาธิตเมื่อกี้เลยก็คือ1ถุงผสมได้อยู่ที่100 กิโลนะ
คุณอนันต์ชัยนะคะสวัสดีครับรับชมอยู่ครับไม่มีความรู้เรื่องใส่ปุ๋ยจริงๆครับที่ผ่านมาผิดตลอด
ไม่เป็นไร ถูกต้องครับไม่เป็นไรพี่น้องสุภาษิตบอกว่าผิดเป็นครูนะฮะแต่ถ้าผิดบ่อยๆพันลมไม่ได้เป็นนะพี่น้องนะ <laughs> ผิดครั้งสองครั้งได้ครับผิดแบบขำๆผิดให้เรียนรู้ไม่เป็นไรเราเรียนรู้พร้อมกันทุกวันนี้ผมก็ยังทำผิดอยู่เหมือนเดิมนะฮะเพราะว่าผมเป็นนักวิจัย นักวิจัยหมายความว่าคือนักที่ไม่มีความรู้ ไม่มีความรู้ ก็เลยหาคำตอบด้วยการวิจัยด้วยการค้นคว้าโดยการลงมือทำโดยการแก้หน้างานดังนั้นนักวิจัยห้ามใช้ตำรา ถ้าไปใช้ตำราเมื่อไหร่ปุ๊บการวิจัยนั้นเป็นความรู้พื้นฐานเดิมนั่นคือตั้งธงไว้แล้วนักวิจัยที่ประสบความสำเร็จที่แท้จริงก็คือไม่ได้รู้เรื่องนี้เลยวิจัยหาข้อหาเหตุหาผลหาข้อมูลพื้นฐานหาข้อที่ถูกต้องอย่าง original อย่างแท้จริงและเพื่อจะนำมาแบ่งปันให้กับพี่น้อง FC นะครับนี่คืองานของผมงานผมคือวิจัยให้กับพี่น้อง FC ของผมไม่ใช่วิจัยให้กับคนที่มาคอยจะมาจับผิดผมอันนี้คือคนโง่คนที่ฉลาดเขายินดีเพราะอะไรครับเพราะว่าเขามีคนผีบ้าอยู่คนที่เสียสละให้กับพี่น้อง FC แล้วเอาข้อมูลนั้นมาบอกจะได้ไม่ต้องหลงทางกัน คนที่ไม่เชื่อผมเป็นไงครับ ตอนนี้ยังซ่อมมันอยู่เลยตายแล้ว2รุ่นทำไมอ่ะ ก็แห้วอ่ะรู้งี้เชื่อผู้การก็ดีรู้งี้เชื่ออาจารย์ก็ดี เนี่ยตายจริงๆด้วยก็บอกแล้วไงปีนี้มันแล้งหักปากกาเซียนขนาดมีน้ำยังเอาไม่รอดเลยนะครับพี่น้องคลิปนี้สำคัญนะฮะเป็นการตอบคำถามของบ่าวทำยังไงดีไงทำยังไงแหละสิ่งที่สำคัญมัดปากในเนาะบางคนมัดปากนอกไม่ดีเลยเหยต้องมัดปากในเหมือนอันนี้ทุกอย่างเลยเหมือนเขาทุกอย่างเลยก๊อปปี้เขาเลยเนี่ยเขา
ครับ
<laughs> ก๊อปปี้เลย
ครับ
มัดปากในเสร็จแล้วก็ใส่เลยเกลี่ยให้ได้คือ2ถุงเหมือนเดิมแล้วก็มัดปากนอกเนี่ยมัดปากนอกนะมัดปากนอกแล้วก็ใช้เชือกฟางมัดไว้
ครับ
แล้วเอาไปไว้ใต้ถุนบ้านหรือที่ร่มแต่ห้ามให้ถุงปุ๋ยเจอดินอย่างนี้มันจะดูดซับเพราะไอ้นี่คือแร่ธาตุดินก็คือแร่ธาตุมันจะลงแนวดิ่งมันจะทำให้คุณภาพปุ๋ยไม่เหลือต้องมีไม้หรือยกพื้นสูงอ่ะอย่างน้อยนะ1 คืบถึงจะปลอดภัยไม่ใช่โอเคผมวางไว้ต้นไม้เรียบร้อย น้ำไม่เข้าเรียบร้อยครับมันลงไปแล้วครับมันเป็นแร่ธาตุเหมือนพี่น้องเคยเล่นเหล็กดูดไหมแม่เหล็กไหม
ครับ
มันไม่เห็นเนาะแต่มันดูดกันได้ไหม
ครับ ได้
เนี่ยแร่ธาตุมันมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นมันเป็นคลื่นพี่น้องมันเป็นคลื่นดังนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับการเก็บรักษาต้องเป็นด้วยนะการให้ปุ๋ยทางดินก็หว่านเลยพี่น้องก็ใส่ประมาณ20 โล20 โลถึง25 โลไม่เกินนี้นะให้เกินนี้ประมาณนี้โดยประมาณหว่านไปครับหว่านที่โคนต้นแต่ถ้าเราไม่ผสม power mix ถ้าเกิดว่าเราไม่ผสม power mix ปุ๊บมันเค็มเกินไปมันจะไหม้มันจะใบมันจะไหม้นะผู้การใบเป็นไรเนี่ยพี่น้อง สมมติว่าผสมมาแล้วเนาะ ก็เอามาใส่เนี่ยเวลาใส่พี่น้องใส่ที่โคนเนาะก็หว่านเลยเนี่ยปึ๊ด หว่านโคน หว่านโคนหว่านโคนอ่ะแต่ไม่ใช่เอาไปใส่ที่โคนนะคือแค่นี้ต่อหนึ่งอะไรต่อหนึ่งต้นแค่นี้เอง เห็นไหม พอละแค่นี้เองไม่ใช่หนึ่งกำมือแค่นี้นะครับก็คือถ้าเป็นช้อนถ้าใครมีช้อนกินข้าว
ครึ่งช้อนแกงเหรอคะ
ครึ่งช้อนแกง
ค่ะ
จิ๊ดจิ๊ดเนี่ยแล้วเราก็เนี่ยนะไม่เยอะพี่น้องไม่เยอะแต่ได้ผลเยอะนะไม่ใช่อย่างนี้เลยใส่ไม่ใช่นะนิดเดียวนิดเดียวนี่หนึ่งต้นแค่นี้เนี่ย นี่แค่นี้เห็นไหม แล้วก็หว่านไปหว่านไหมปุ๊บนะหว่านปุ๊บ แค่นี้ ใส่ละ <laughs> เนี่ยประหยัดแต่ได้ผลดี เพราะมันได้ 80% แต่ถ้าว่าเราไม่ใช้ระบบนี้เราจะได้แค่ 5% 10% เต็มที่แต่ถ้าเราได้ระบบนี้ได้ถึง 80% แล้วก็ลองเอา5คูณ8เท่าไหร่
40 ค่ะ
40
40 ได้ถึง 40% บวกของเก่าอะนะแต่เนี่ยเราได้เลย 80% ความรู้ของผมเนี่ยมันเป็นความรู้หลักสากลมันเป็นความจริงความจริงดูกี่ครั้งกี่ปีมันก็เป็นความจริงเพราะว่ามันไม่มีอะไรมาปนมาแต่งดังนั้นแล้วเพียงแต่ว่าการกดไลค์กดแชร์นั้นก็หมายว่าเราให้ความรู้ด้วยเราเป็นผู้ให้ด้วยเราก็เป็นผู้รับด้วยเราเป็นลูกเกษตรและเราทำงานในภาคพื้นเกษตรเราก็ต้องช่วยกันไปเพราะว่าถ้าเกษตรนะเกษตรกรหรือว่าภาคการเกษตรนะมันเป็นกระดูกสันหลังของประเทศนะพี่น้องนะ พี่น้องครับแขนขาหัวจะเดินได้ หัวใจหลักอยู่ที่กระดูกสันหลังถ้ากระดูกสันหลังดีสักอย่างนะฮะ ทุกภาคส่วนก็ดี ดังนั้นแล้วใครไม่ทำกลุ่มไหนไม่ทำไม่เป็นไร เรามาสร้างทักษะผัสสะ เรื่องของการเกษตรทำน้อยได้มาก การบริหารจัดการในไร่มัน การบริหารจัดการในไร่แปลงเกษตร ตรงนี้เป็นหัวใจหลักสำคัญ ดังนั้นแล้วผมจะค่อยๆบอก ค่อยๆสอนพี่น้องใจเย็นๆ เดี๋ยวถึงฝั่งพร้อมๆกัน ดังนั้นก็สู้ไปด้วยกัน วันนี้ก็สู้กันต่อไป เราเป็นลูกเกษตร อย่าไปท้อ เกษตรต้องอดทน อดทนถึงที่ได้ดีทุกคน วันนี้ไม่อดไม่ทน อย่าถามว่าจะได้ดีเมื่อไหร่ จงถามว่าเราจะอดทนถึงที่ เรียนรู้ไปด้วยกัน ฟันฝ่าไปด้วยกัน วันหนึ่งต้องเป็นวันของเรา วันนี้เป็นวันที่เราต้องเป็นบททดสอบที่ต้องเรียนรู้ ต้องภาคเพียร ต้องอดทน วันนี้เราทำได้แต่แค่นี้ แต่วันหน้า มันจะเป็นวันของเราครับ โชคดีมีชัยทุกคนครับ สวัสดีครับ